สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเวลาที่เราจะทำการขันน็อตหลายไซส์หลายเบอร์เนี่ยบางทีเราไม่มีพวกประแจเลื่อน ก็ต้องใช้พวกประแจปกตินี่แหละนะครับเช่นประแจปากตายประแจแหวนซึ่งมันก็จะมีเบอร์ต่างๆให้เราเลือกหยิบใช้งาน ทีนี้ถ้าเราต้องขันน็อตหลายตัวหลายเบอร์เนี่ยเราก็ต้องหยิบประแจไปใช้หลายอันหรือบางทีเรามีประแจอยู่แค่อันเดียวนะครับแต่ว่าต้องขันน็อตหลายตัวหลายเบอร์เนี่ยทีนี้ก็ลำบากเลยนะครับใช้งานไม่ได้แต่ถ้าใครมีประแจตัวนี้ก็จะดีมากๆเลยนะครับนี่คือประแจ2หัวอเนกประสงค์ซึ่งสามารถใช้ขันน็อตได้ทั้ง2ด้านเลย โดยจะมีด้านใหญ่แล้วก็ด้านเล็กนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นเหล็กหล่อแข็งแรงเลยนะครับประแจตัวนี้ ความหนาของเหล็กเนี่ยนะครับหนา5มิลลิเมตรนะครับทางด้านเล็กเนี่ยจะใช้ขันน็อตได้ตั้งแต่เบอร์นะครับ8มิลลิเมตรถึง14มิลลิเมตรส่วนทางด้านใหญ่นะครับขันน็อตได้ตั้งแต่15มิลลิเมตรถึง24มิลลิเมตรตัวด้ามประแจเนี่ยยาว27เซนติเมตรนะครับพอดีผมได้ตัวนี้มานะครับผมก็ลองมาใช้งานดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปขันน็อตกันดูครับผมเริ่มแรกก็จะมาทดลองขันน็อตล้อมอเตอร์ไซค์ให้ดูกันก่อนนะครับเราจะใช้หัวทางด้านใหญ่ขันผมจะทำการขันน็อตออกให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับนี่แหละครับประแจก็ขันออกได้ง่ายเลยนะครับใช้งานง่ายดี นี่ครับถ้าเราเอาน็อตมาเทียบในร่องเนี่ยมันจะเข้าร่องของประแจได้พอดีเลยทีนี้ก็เราก็จะมาขันเข้าเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาขันน็อตตัวเล็กลงมาอีกผมจะใช้หัวทางด้านเล็กขันครับ และเวลาที่เราจะขันเนี่ยนะครับเราต้องดึงประแจขึ้นหน่อยนะครับเพื่อให้ตัวเขี้ยวของประแจด้านในเนี่ยเกาะเหลี่ยมของน็อตเอาไว้ถ้าเราไม่กดนะครับบางที ตัวหัวน็อตเนี่ยมันก็จะบิ่นได้นะครับ ต่อไปก็มาขันน็อตตัวเล็กลงมานะครับผมจะใช้หัวทางด้านเล็กขัน เนี่ยครับขันใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะครับผมสะดวกดีเลยเหมาะสำหรับการซื้อติดเอาไว้นะครับติดเอาไว้ในรถของเราก็ได้นะครับเผื่อที่เรามีปัญหานะครับเราก็สามารถหยิบมาแก้ปัญหาใช้มาขันนู่นขันนี่ได้นะครับซึ่งก็ถือเป็นประแจอเนกประสงค์อีกตัวหนึ่งเลยนะครับที่ใช้งานได้ดีสะดวกพกพาง่ายแค่ตัวเดียวเนี่ยก็สามารถ ใช้งานขันน็อตได้หลายเบอร์หลายไซส์เลยเพื่อนท่านใดนะครับที่สนใจเดี๋ยวผมก็จะทำการแปะลิงก์ที่จะสั่งสินค้าตัวนี้เอาไว้ให้นะครับใน description ในช่องคำอธิบายของคลิปนี้แล้วก็ต้นคอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อมาใช้งานกันได้เลยคลิปนี้ก็ขอจบการแนะนำประแจอเนกประสงค์2หัวเอาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ